สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดธรรมะ ธรรมะแบบภาษาสมมุตินะฮะไม่ใช่ธรรมะอิติปิโสภควาหรืออะไร หรือหลวงปู่หลวงตา หรือพระไตรปิฎกอะไรนะฮะ ไม่ใช่ธรรมะแบบนั้น ธรรมะที่ใช้ภาษาสมมุติแต่อย่าหลงภาษาสมมุติ เพราะมนุษย์บนโลกใบนี้ก็อยู่ในภาษาสมมุติ ที่เรียนรู้มาศึกษามาจำมาท่อง ถูกสอนมาก็ครอบอยู่ในกระบาล อันดับแรกมันยังวางตรงนี้ไม่ได้วางภาษาสมมุติไม่ได้ นะฮะ ถ้ามันฟังแล้วมันฟังด้วยใจสงบแล้วมันวางภาษาสมมุติ สิ่งที่ผมพูดได้นะ มันถึงจะมีสติ เกิดการรู้ตัวทั่วพร้อมขึ้นมา พวกนี้หลงกันบรรลัยโลก หลงอยู่ในภาษาคำพูดคำอธิบาย คำกระแทกนะฮะ ผมถึงบอกไงว่าโอ้ย อะไรวะเนี่ยคุณบัวทำสเต็กกับขนมปัง ให้กิน แล้วก็หลงกันเยอะด้วยนะภาษาธรรมนั่น เชื่อเป็นจริงเป็นจังอ่ะพอหลงภาษาแล้วก็ไปยึดเอารูปนามเอารูปอ่ะพอหลงนามอ่ะ นามเนี่ยนามเนี่ยนามธรรมเนี่ย พูดแบบสมมุติเลยนะ นามธรรมคือภาษาชื่อ ที่เราเอาไปสวมใส่นะฮะ อันนี้คือ รูป คำว่ารูปก็คือนามธรรม นะครับ แล้วคนก็หลงอยู่อย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะมันถูกสอนให้ได้ยินได้ฟังได้จำได้เรียนรู้ ได้เกิดปัญญาในการใช้ อย่างเช่นเนี่ยในแก้วใบเนี้ย คุณอาจจะไม่รู้ว่าน้ำอะไร อาจจะเดาสุ่มสี่สุ่มห้า แต่ผมบอกว่านี่คือกาแฟสด ภรรยาผมทำให้กินแต่นี่คุณน่าจะรู้ นะฮะคุณน่าจะมองออก เนี่ยเรามีปัญญาเราฉลาดอยู่แล้ว คนมันหลงภาษา กันอยู่ นะครับ คุณต้องฟังเรื่องแบบนี้ นะครับฟังเรื่องภาษาก่อน สิ่งที่พูดที่อธิบายมา หรืออะไรก็ตาม มันคือภาษาที่มนุษย์บัญญัติกันขึ้นมา ไม่งั้นมันใช้ชีวิตไม่ได้มันกลายเป็นคนโง่เขลา ไม่สามารถจะรู้จักนู่นรู้จักนี่เนี่ย นี่เขาเรียกว่ากิน เคี้ยว นี่เรียกว่าภาษาสมมติกินเคี้ยว แต่ไอ้ที่กินเคี้ยวแบบนี้เนี่ย มนุษย์ก็ทำกัน สัตว์มันก็ทำกัน มันมีความฉลาดของมัน เคี้ยวถึงระดับไหนแล้วค่อยกิน มันมีปัญญาของมัน นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา มีคนถามเราก็ใช้ภาษาสมมุติบัญญัติ เพื่อตอบว่านี่คือขนมปัง แล้วก็เอาเข้าปาก ก็ หลังจากนั้นก็แค่นี้ ไม่ต้องใช้ภาษาบัญญัติเวลากินอยู่ คนมันหลงในภาษาบัญญัติ นะครับ เมื่อมีภาษาบัญญัติขึ้นมามันเกิดมันได้ยินได้ฟังมาได้เรียนรู้ขึ้นมามันเกิดกระบวนการจำเว้ย อันดับแรกคือมึงจำในภาษาบัญญัตินั้น พอมึงจำได้มึงก็เริ่มเกิดการคิดวิเคราะห์ ไปตามเหตุปัจจัย นะฮะแล้วแต่ใครจะคิดไปทิศทางไหน นะครับ ได้เวลาปลุกกินยา แล้วแต่ใครจะคิดไปทางไหนเดี๋ยวผมไปเอาเตรียมยาก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันและเมื่อเราจำภาษานั้นได้ นะครับ เราก็จะเกิดการขบวนการคิดปรุงแต่ง นะครับ นี่แหละ ตามเหตุปัจจัยถ้าคิดดีก็รู้สึกดีถ้าคิดไม่ดีก็รู้สึกไม่ดี นะครับ เรื่องง่ายๆแค่นี้ นี่คือธรรมะเลย นะธรรมะที่มีอยู่จริงๆในตัวมนุษย์ทุกคน มึงไม่ต้องไปเรียนรู้บ้าอะไร ฟังอาจารย์วิทย์ เดี๋ยวมึงจะรู้เรื่อง อันดับแรก ผมเคยพูดเรื่องแบบนี้มาเยอะแล้ว แล้วผมไม่ได้พูดมานาน จะเอากลับมาพูดใหม่ อย่างเช่น เราถูกสอนให้เชื่อว่านี่คือโทรศัพท์ แล้วมันก็เป็นจริงตามโลกสมมุติแล้วเราก็จำได้ พอจำได้เราก็ใช้เป็น นะฮะ นี่คือภาษาเราจะรู้เลยว่าภาษาเขาเรียกอะไร ทั้งที่ตาเราเห็นเนี่ยเราจะจำมันได้ทันที นะฮะนี่คือเรื่องปกติ ที่มีในมนุษย์ทุกคนแต่พวกคุณยังไม่เห็นขบวนการของมัน ขบวนการจำได้หมายรู้มันจำได้ขึ้นมาอย่างไง ไอ้นี่คือ หัวใจ ทั้งหมดเลยนะ แต่เราจึงต้องรู้จักว่าเรากำลังใช้ภาษา นะครับที่ได้ยินได้ฟังมา แล้วเอามาคุยกันด้วยเหตุด้วยผล นะครับ ถามว่าถูกไหมถูก ภาษาจึงมีไว้ให้ใช้ให้ถูก แต่ ด้วย เราอะ ถูกภาษาพวกนี้ครอบมันเลยมีความรู้สึกที่ ว่าไอ้ภาษาเนี่ย มันมีตัวตนอยู่จริงๆนะมันมีความรู้สึกที่เป็น สิ่งนั้นสิ่งนี้หรือเราจริงๆ ไอ้ตรงนี้แหละ มันต้องแก้ด้วยการเห็นถูกนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่เคยเห็นขบวนการของ ความจำได้หมายรู้ มันก็ยังติดถูกภาษานั้นครอบอยู่ตลอดนะครับ ผมถึงบอกว่า แค่เห็นความคิดมันยังไม่พอ คนมันต้องออกจากความจำแล้วไม่เห็นความจำ การที่จะเห็นความจำเนี่ย ไม่มีในคำสอนไม่มีครูบาอาจารย์คนไหนสอนหรอก ถ้าเอาไปพูดก็ต้องก๊อปอาจารย์วิทย์ เพราะผมเป็นคนพูดมา เรื่องพวกนี้ คนพวกนั้นมันคาดไม่ถึง มันปรุงแต่งไม่ถึงพอมันได้ยินภาษาที่ผมพูดมันก็เอาไปสอน ผมนึกบอกไงว่า เพราะฉะนั้น ภาษาเนี่ยมันอยู่ในหัวเราในใจเรา นะครับ ภาษาทำให้เกิด อัตตาตัวตนเหนียวแน่น ด้วยความรู้ ความจำที่มา ที่ได้ยินได้ฟังมาจากภาษาทางหูที่เห็นทางตา ที่ได้ กลิ่นทางจมูกลิ้มรสทางลิ้น สัมผัสทางกาย เกิดอาการ รู้สึกทางใจ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนที่ฟังอาจารย์วิทย์เนี่ย ถ้ายังไม่ฟังอาจารย์ผมยาวมาแม่งฟังไม่รู้เรื่อง นะ ก่อนที่มึงจะมาฟังอ.อิสระเนี่ย มึงไม่ต้องไปฟังหรอกครูบาอาจารย์บ้าบออะไรเนี่ยเขาสอนแบบ ให้ปฏิบัติไปเลยมันไม่ใช่คนเรามันต้องเข้าใจเรื่องสมมุติบัญญัติก่อน ว่าสมมุติบัญญัติมีไว้ใช้มีไว้อาศัยไม่ใช่มีไว้ให้ยึดมีไว้ให้เป็นจริงเป็นจังแต่คนพวกนั้นพอไปปฏิบัติแต่มันยึดเพราะมันไม่ผ่านขั้นตอนนี้ ขั้นตอนของภาษาสมมุติเนี่ย ของนามรูปตัวเนี้ยมันเข้าไปเล่นภายในเลยเข้าไปฝึกสมาธิภายในเข้าไปเจริญสติมันยิ่งหลงเข้าไปใหญ่ผมถึงบอกไง เพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจก่อนเรากำลังใช้ภาษา กันบนโลกใบนี้ใช้คำพูดคำอธิบายกันเนี่ย และภาษาพวกนี้มันวกวน ผมจึงไล่ต้อนคุณออกมาจากตรงนั้นก่อนว่า ฟังอาจารย์วิทย์เนี่ย เวลาอาจารย์วิทย์กระแทกไปตรงนั้นตรงนี้หรือเล่าอาการอย่าไป หลงในภาษา มึงฟังไปแล้วก็จบไปเหมือนฟังนิทานเรื่องนึงอะนะ อย่าเป็นจริงเป็นจังกับมัน บางที ไปพูดเรื่องครูบาอาจารย์ตรงนู้นมันก็เลยไปติดในภาษานั่นทั้งแต่ที่ครูบาอาจารย์ก็ไม่มีตัวตนหรอก คือเป็นคำพูดที่ผมพูดออกมาเอ่ยชื่อเอ่ยนามขึ้นมาแต่พวกเนี้ย ทุก เวลาผมเล่าอะไรก็ไปติดในภาษาที่ผมเล่าอีกไปหลงในคำที่ผมพูด ว่าโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อาการอย่างเห็นอย่างนี้อย่างนี้ พวกมึงเนี่ยฟังด้วยความยึดมั่นถือมั่น ก็เลยไม่เห็นความรู้สึกตัวเองเวลาอาการพอใจไม่พอใจ ผมนึกบอกไงว่า ภาษาของผมเนี่ย มันแทงใจดำคนพวกเนี้ย มันต้องฟังให้ใจสงบก่อนเว้ย มันต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนนะเว้ยมึงถึงจะไปดาบสอง ดาบแรกมึงต้องผ่านตรงนี้ก่อน <coughs> ดาบสองต้องกลับมารู้ก่อนว่าเอ้ยแม่งภาษาที่แม่งมันมีไว้ใช้ไม่ได้ให้มึงยึด เนี่ยดาบสอง ถ้าคนเริ่มเก็ตตรงนี้แล้วเนี่ย จริงเนาะ แม่งเราก็หลงภาษาสมมุติบัญญัติ คิดไปทางไหน ไม่ว่าจะใช้ชีวิตมันก็จำภาษาอยู่ตลอดมันก็ต้องคิดอยู่ตลอดโอ้ นี่เป็นบันไดก้าวแรกของ ความหลงความมืดบอดที่มันยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องดาบสองต้องมาแบบนี้ก่อน นะฮะดาบสาม การถอยออกมาจากภาษาสมมุติบัญญัติแล้วมาเห็น ใครล่ะเป็นผู้ บัญญัติสมมุติไอภาษาสมมุติบัญญัติใครเป็นคนบัญญัติภาษาสมมุติ ก็คือมนุษย์ไงมนุษย์เอาอะไรบัญญัติก็เอาความจำความคิด ความรู้ที่วิเคราะห์ออกมาไงจำคิดวิเคราะห์รู้ เกิดความพอใจไม่พอใจเกิดความชอบเกิดความเห็นว่าถูกอันนี้ผิด ก็บัญญัติมันขึ้นมาทั้งสองอย่างนะอันนี้ผิดนะอันนี้ถูกนะ แล้วก็มาเล่าเรื่อง หรือไปเขียนลงในหนังสือคนอ่านไปมันก็เกิดการขบวนการจำได้หมายรู้ก็เลย ถูกภาษาตรงนั้นหล่อหลอมครอบไว้ ให้ยึด นะฮะเพราะมนุษย์เรา ถ้าไม่ยึดอะไรเลยเนี่ยโอ้โหมันจะอยู่ยังไง มันกลัว มโนตัวมโนตัวตนของพวกเธอมันกลัว นะฮะ มันเป็นอย่างเงี้ยระบบมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ ขั้นตอนที่สามของอาจารย์วิทย์มันเป็นเรื่องของการ ถอยออกมา ขั้นตอนแรกต้องรู้จักภาษาสมมติบัญญัติก่อนขั้นตอนที่สอง ต้องรู้ก่อนว่า ก็คือดาบสองรู้ว่าอ๋อ คนเรามันหลงสมมติบัญญัติกันหลงในภาษา ในคำพูด มันยังเชื่อว่าสิ่งนี้ดีวิเศษวิโส แบ่งแยก ดาบที่สามต้องถอยออกมา ดาบที่ต้องเห็นและไม่หลงเข้าไปในภาษาอีก เห็นกระบวนการทั้งหมด นะฮะ เห็นการเกิดนะ การดับของมันเกิดตั้งดับ เพราะฉะนั้นดาบแรกมันมีอยู่สี่ดาบใช่ไหม ดาบแรกก็คือ ฟังผมอธิบายเรื่องตรงเนี้ย ให้ใจสงบเขาเรียกว่าถอยให้สุด ดาบที่สองหยุดให้เป็นหยุดตรงภาษาสมมติบัญญัติเนี่ย เพราะเมื่อใจสงบแล้วเราจะรู้ว่า คนเรามันหลงภาษาอย่างเช่นอาจารย์บอกว่า อันนี้เรียกส้นตีนหมาได้ไหมเนี่ย ภาษามันบัญญัติว่า กรรไกรซึ่งมนุษย์เป็นคนบัญญัตินะแล้วเราก็ฟังมานะ ตอนแรกมันไม่ได้ชื่ออะไรนะ แล้วมนุษย์ก็เกิดความเชื่อพอผมบอกว่าเรียกส้นตีนหมาไม่ได้เนี่ยมันเกิดความรู้สึกไม่ใช่เกิดความไม่พอใจ อาการ ว่าเฮ้ยมันจะเป็น ส้นตีนหมาก็เรียกกรรไกรนี่ถูกต้องตามสมมุติบัญญัติ แต่จริงๆแล้วสมมุติบัญญัติอะไรก็ได้ นะครับเพียงแต่ว่าเราจะทะลึ่งไป สมมุติว่าส้นตีนหมามันคนมันไม่รู้จักคือคนแรกที่เขาผลิตออกมาเขา สมมุติบัญญัติว่ากรรไกร กรรไกรมันใช้ยังไงมันก็ใช้อย่างนี้ไม่ได้ไปใช้อย่างนี้ถ้าใช้อย่างนี้มันเป็นโทษนะครับเนี่ย ถ้าใช้อย่างเงี้ย ใช้อย่างนี้ก็ไม่ใช่มาถีบหนีบหน้าตัวเองนะก็ใช้ให้มันถูกลักษณะ มันถึงจะไม่เป็นโทษมันถึงจะเป็นประโยชน์ เพราะทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอทั้งคุณทั้งโทษนะครับ เพราะฉะนั้น หยุดให้เป็น ถอยให้สุดแล้วนะหยุดให้เป็นดาบสองก็หยุดที่สมมุติบัญญัติภาษาเนี่ย เห็นได้เห็นอะไร เห็นว่าภาษามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันเกิดมาจากความจำความคิดของมนุษย์ที่ผู้สร้างภาษาขึ้นมาแล้วก็มาครอบงำกันครอบงำกันไปเรื่อย เห็นไหมฮะ ซึ่งตอนแรกอ่ะมันไม่มีภาษาบัญญัติหรอก เหมือนผมเคี้ยวเนี่ยมันรู้ตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะ สัตว์มันรู้สัตว์ไม่มีภาษาบัญญัตินะ สัตว์มันรู้ แต่มันไม่มีปัญญาสัตว์นะ สมองมันเล็ก พอมนุษย์เรารู้เราสามารถวิเคราะห์เป็นวิเคราะห์ถูกไหมใช้เหตุผลกับมันก่อนอ๋อภาษาบัญญัติ พอเรามีภาษา ใช่ไหมฮะภาษานั้นมาครอบเรา ถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นได้เห็นว่ามนุษย์มันเป็นผู้สร้างภาษามนุษย์มันเอาอะไรมาสร้างก็เอาความจำความคิดความรู้ของมันเนี่ยที่ได้ยินได้ฟังมามันก็บัญญัติต่อ เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันต้องพลิกออกมา ระดับที่สามต้องพลิกออกมาก่อน ถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นให้ได้ เห็นระบบให้ได้ ทำลายให้สิ้นทำลายความหลงความมืดบอดนั่นแหละ เกิดความสว่าง ก็คือไม่หลงเข้าไปเกิดอีก ในสมมุติบัญญัติในภาษาอีก เมื่อไม่มีภาษาจะอธิบายยังไง พอมันไม่หลงเข้าไปเกิดในภาษา มันจะอธิบายยังไง จะสอนธรรมะกันยังไง ฮะ ใช่ไหม คนที่สว่างตรงนั้นแล้วมันเลยอธิบายไม่ได้ว่า กูออกจากภาษายังไงกู หลุดพ้นยังไงกูไม่หลงยังไงมันเป็นภาษาที่บัญญัติกันขึ้นมาทั้งหมดแล้วคนแม่งไปยึดเอาภาษาที่ฟังมาเนี่ย เชื่อเป็นจริงเป็นจัง ว่ามันหลุดพ้นมันไปคิดเอาแต่คนที่พูดนี่แม่งไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนอาจารย์เนี่ยอาจารย์ได้บอกว่าเฮ้ยนี่อะไรเว้ย นี่มึงเรียกว่าอะไรนี่มึงเรียกว่าอะไร กรรไกรไม่ใช่ นี่มึงเรียกว่าอะไร ไฟแช็กไม่ใช่มึงเรียกว่าอะไรไม่ใช่ มึงชื่ออะไร นู่นนี่นั่นไม่ใช่ มึงถูกเขาบัญญัติมาทั้งนั้นน่ะ แล้วมึงก็เชื่อ มึงยังไม่เข้าใจจุดนี้เรื่องบัญญัติภาษาเนี่ย บ้าบอคอแตก เพราะฉะนั้นการเข้าใจภาษามันอยู่ในหลักของเหตุผล เป็นได้ นะฮะ ตรงนี้ถ้าใครเข้าถึงเหตุผลตรงนี้ ของสมมติบัญญัติสมมติภาษาเนี่ยถ้าว่าเราโอ้เราหลงภาษานี่หว่าหลงเชื่อว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ดีมันจะวางเปลือกปั้งเลย มันจะวางความเชื่อ วิจิตอิจฉาในส่วนนี้มันจะดับไป นะฮะ ถามว่าดีไหมดี ความลังเลสงสัยในภาษาสมมติบัญญัติมันจะถูกถอนออกไป ทีนี้การจะไปทำบุญสุนทานสร้างกฐินพระป่ามันจะถูกถอนออกไป ความเชื่อแบบพราหมณ์ จะเริ่มหมดไป ขั้นตอนต่อไป ดาบที่สาม พอมันความเชื่อตรงนั้นความวิจิตอิจฉาความลังเลสงสัยตรงนั้นหมดไป แต่มันยังมาสงสัยอยู่ เวลากระทบผัสสะ มันถูกภาษาใจครอบอยู่ คือสัญญาใจ มันยังรู้สึกว่ามีเรามันยังลังเลสงสัยอยู่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนักธรรมทั้งหลายเนี่ย เต็มไปหมดแต่มันหลงภาษาที่เขาบัญญัติ ไปนั่งสอนกันโอ้ยมันไม่มีอะไรหลงภาษาที่ผมบัญญัติขึ้นมา จิตเราว่างจิตเราใสๆหลงภาษาบัญญัติกันมันยังไม่หยุดไม่เป็นยังเห็นไม่ได้ นะครับ หลงภาษาบัญญัติก็เลยเกิดความเชื่อ นะฮะ มันเลยไม่สามารถเห็นความจริง ได้ เห็นระบบได้ เห็นระบบที่ไม่มีภาษาบัญญัติอ่ะ เพราะคำว่าระบบผมก็ ใช้ภาษาบัญญัติแล้วคนก็เอาไปพูดเอาไปสอน เอาไปพูดคล้ายๆผมเนี่ย นะฮะ พุทธเจ้าเรียกว่าระบบสังสารวัฏระบบวัฏฏะผมเรียกระบบมันเฉยๆ ระบบของความจำความคิดของความรู้สึกอารมณ์มึงเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นคนต้องฟังแม่งต้องออกจากภาษาผมเห็นนักธรรมทั้งหลายยังหลงภาษากันอยู่เลยแต่อ้างนะภาษาไม่มีอยู่จริงภาษาบัญญัติขึ้นมา <laughs> แต่ผมเห็นภาษา ผมเห็นมันหลงภาษากันอยู่ พอผมแสดงธรรมแบบกระแทกแดกดันแม่งมันหลงในภาษาคำพูดผม ติดกับดัก ภาษาจำ ผมอธิบายธรรมเนี่ยโอ้มันฉลาดนะมันติดในภาษาเนี่ยมันเชื่อจริงๆในสิ่งที่ผมพูดนะ มันเอาเป็นจริงเป็นจังทั้งๆที่แม่ง กูสมมุติเรื่องอดีตเหมือนบอกว่าเมื่อวานกินข้าวอร่อยมากเลยเนี่ย แต่วันนี้เสือกไม่อร่อยอย่างเงี้ยมันก็หลงภาษาแล้วพวกเนี้ย เห็นไหมฮะมันจริงจัง นั่นเป็นอาการมันจะมาตอบมันจะมาสอนผมเนี่ยอาการกินข้าวอร่อยเนี่ยบางครั้งมันก็อร่อยเพราะมันไม่เที่ยง เราจึงอร่อยแต่วันนี้มันไม่อร่อยเพราะมันไม่เที่ยงมันจะมาสอนผมเนี่ยนะไอ้คนพวกนี้ <laughs> เห็นไหมมันติดกับดักในภาษา ภาษาที่ผมแสดงธรรมที่ผมพูดเนี่ย หลงกันอยู่ตรงนี้ นะฮะ มันก็เลยยังรู้สึกลึกๆว่าพอมันเข้าใจเรื่องภาษามันก็ยังมีความรู้สึกลึกๆในภาษาอยู่ นะฮะ มันก็เลย ไม่หมดสงสัย นะครับ มันยังไม่หมดสงสัยในสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขานี่แหละลึกๆอ่ะนะฮะ สัตว์มันเข้าใจภาษาเพราะมันเปลี่ยนวิธีคิด แค่นั้นเอง ที่เราต้องรู้เบื้องต้นก่อนไงฮะก็คือดาบสองก่อนคือเปลี่ยนวิธีคิดอ๋อ คิดแบบเหตุผลถึงรู้ว่าไม่หลงภาษา แต่ มันยังไม่จบไงมันยังมีดาบสามและดาบสี่อยู่ไง เพราะฉะนั้น โอเค งั้นคลิปนี้แค่นี้นะ ธรรมะวันละนิดจิตแจ่มใสหัวใจเบิกบาน สวัสดีครับ